สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง เสน่ห์อะไรในตัวคุณนะคะ ที่ทำให้เนื้อคู่หลงไหลและหลงรักนะ วันนี้เราจะมาใช้ไพ่สามสำรับนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดูได้ทางผู้ชายผู้หญิงนะคะ แอล จี บี ที คิว พลัส ดูได้หมดเลยนะ เสน่ห์ชาวสิงห์สาวสิงห์นะคะ ชายสิงห์ทั้งหลายคืออะไรนะ โอเค เรามาเปิดไพ่ใบแรก โอ้ เป็นไพ่ The Emperor ขึ้นมาค่ะ เวลาอลิสเปิดทุกครั้งนะ ชาวสิงห์นะ มักจะหยิบไพ่ได้ใบนี้น่ะ เออ แปลกไหม อาจจะเป็นไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะ อันนี้นะคะ อ่า ไพ่ The Emperor เป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงนะคะ ไม่ยอมใครนะ ไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจใคร เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ค่อยชอบถูกบังคับนะคะ ไม่ค่อยชอบชอบถูกบงการนะคะ อาชอบสิ่งไหนนะคะ ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆนะ เป็นคนที่มีอุดมการณ์น่ะ เออ เอาจริงเอาจังนะคะ มัดมั่น เด็ดขาดเลย พูดอะไรออกไปแล้ว ไม่คืนคำหรอก อย่างนี้นะ แล้วก็ อ่า เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้อยู่นะ นะ แล้วก็มีบุคลิก ก็คือ ประมาณว่าชอบออกคำสั่งนะ <laughs> ชอบสั่งการจัดแจง อ่ะ พูดจัดแจงดีกว่านะคะ แล้วก็ชอบให้คน มาเคารพนบนอบแบบนี้ก็ได้นะคะ ยกย่องสรรเสริญเชิดชูนะ ไม่ชอบฟัง คำอะไรแย่ๆน่ะ เออ นะ แบบนี้ เนี่ย ถ้าสมมุติว่า ชาวสิงห์นะ แล้วมีแฟนแล้วแบบแฟนชมนะคะ อุ๊ย เก่งจังเลย อุ๊ย วันนี้แต่งตัวดีจังนะคะ โห ความสามารถคุณนี่แบบสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่าชาวสิงห์เนี่ยนะคะ เพราะคุณได้ไพ่ The Emperor มาไง โห คงแบบ ระทวยนะคะ เหลวอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้เลยนะ โอเค เรามาเปิดกันต่อนะคะ ใบที่สอง โอ้โห Ten of Cups ขึ้นมา ถ้าเปิดถามความรักไพ่ความรักนะคะ เราได้ Ten of Cups ขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ความรักที่ดีมากเลยนะคะ Ten of Cups หมายความว่ายังไง เป็นคนที่ ถ้ามีแฟนนะคะ ที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะ แล้วคุณเปิดใจนะคะ คุณจะ เออ ต้องเป็นเนื้อ เป็นคนที่คุณเปิดใจนะ เพราะชาวสิงห์อ่ะ เป็นคนที่เปิดใจให้กับคนยากนะคะ ถึงคุณจะมีเพื่อนเยอะนะคะ มีคนแฮงเอาท์ มีอะไรกันแบบเนี้ย แต่เพื่อนที่คุณรู้สึกว่าสนิทใจด้วยนะ ที่สามารถกล้าเล่าอะไรทุกอย่างให้คนนั้นฟังนะ โห จะมีน้อยนะคะ คุณอาจจะชาวสิงห์อาจจะไม่ค่อยแสดง นิสัยแบบอ่อนแออะไรอย่างเนี้ยนะคะ ปัญหาในชีวิต เออ ให้คนอื่นฟังนะ โอ้เพื่อนยังขนาดนี้ แล้วคนรักล่ะ นี่ คนรักจะขนาดไหนนะคะ เป็นคนที่เลือกเยอะอยู่พอสมควรนะ ถ้าสมมุติว่าใครที่เข้ามาแล้ว ไม่ใช่ ไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตสิงห์อะ สิงห์ก็จะรู้สึกว่าไม่เอาก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ สิงห์ไม่ได้คิดความรักแบบ fairy tale ฝันหวาน โอ้โห ทุกอย่างต้อง happy ending อะไรแบบนี้คุณสิงห์ คิดตามหลักความเป็นจริง อืม ว่าคนนี้เขาเข้ามาถ้าฉุดให้ฉันต่ำลงนะ ฉันไม่มีทางเลือก ฉันไม่มีทางเลือกคนนี้หรอก มาเราต้องแบบเกื้อหนุนน่ะ เออ ทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ ทั้งการงานการเงินความรักอะไรแบบนี้เลยนะคะ uh, Ten of Cups เนี่ย ถ้าคุณเจอคนแบบนั้นแล้วนะคะ คุณจะวาดฝันอนาคตที่ดีนะคะ การแต่งงานอะไรแบบเนี้ย ด้วยกันนะ นี่เลย ต้องมีการพูดคุยกันก่อนนะ เหมือนกับตกลงกันก่อนว่า เออ เธอวาดฝันว่าอนาคตจะเป็นแบบไหนนะคะ อยากมีลูกด้วยกันไหมนะคะ สิบ ปีคุณมองเห็นอนาคตแบบไหน นี่แบบนี้เลยค่ะ Ten of Cups เพราะว่าสิงห์เป็นคนที่ มองการไกลเกี่ยวกับอนาคตน่ะ เออ คุณไม่ได้มองแค่แบบ เออ คบๆไปก่อน เดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวก็ไปเลิก คุณเลือกมากไง คู่ที่เข้ามา คุณต้องชัวร์ อันนี้ขอพูดเยอะหน่อยนะ เพราะว่าอะไร อยากดูแบบละเอียดนะคะ อยากดูแบบละเอียดให้เนาะ อืม จริงๆพูดหนึ่งใบอ่ะ หนึ่งนาทีก็จบแหละนะ แต่ว่าอยากพูดยาวกว่านั้นนะ <laughs> เพื่อนๆแบบโอ้ น่าเบื่อจัง <laughs> ไม่เป็นไร ฟังหน่อยนะ โอเค ไพ่ใบต่อมานะคะ โอ้ เป็นไพ่ Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ Queen of Cups แปลว่าอะไรนะคะ เห็นสิงห์เป็น มีบุคลิกผู้นำนะคะ Active นี่แบบนี้นะคะ แบบ The Emperor ขึ้นมาอย่างนี้นะ ทำอะไรแบบแน่วแน่มั่นคงนะคะ มุ่งมั่นนะ แต่ว่า คุณมีแฟนนะนะ ที่คุณที่คุณรักนะ คุณเสียงสองเสียงสามได้ นี่แบบนี้เลยแบบ Queen of Cups เป็นคนยังไงนะคะ อ่อนโยนน่ะ เออ อยู่ใครอยู่ใกล้ๆแล้วอุ่นใจ มีความอุ่นใจนะคะ แล้วก็ อย่างคุณผู้หญิงนะ คุณผู้หญิงชาวสิงห์ไม่รู้ถูกถูกหรือเปล่านะคะ ถ้า Queen of Cups ขึ้นมา คุณไม่เคยทำกับข้าวให้ใครหรอก นะคะ นะคะ คุณแบบมีบุคลิกแบบมาดมั่นนะคะ สาวเจ้าเสน่ห์แบบนี้ แต่ว่าถ้าคุณมีแฟนจริงๆอ่ะ คุณเป็นแมวเหมียวก็ได้นะ อืม คุณยอมเข้าครัวทำกับข้าวก็ได้ เอาใจ เออ Queen of Cups เป็นคนที่แบบ เอาใจนะ เป็นคนเอาใจ แล้วก็ เป็นคนเรียบๆนะคะ เรียบๆ ไม่ ไม่ ไม่ได้ชอบความรักที่โอ้โห มันหวือหวาแบบขึ้นรถไฟเหาะตีลังกานะคะ แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ แล้ว เป็นคน พูดแบบให้เกียรตินะ เออ แบบไม่ได้ชอบพูดอะไรเสแสร้ง ประมาณนี้ไม่มีนอกไม่มีในนะคะ ถ้า Queen of Cups ขึ้นมานะ กับคนรักนะคะ อันนี้ดูกับคนรักนะ เออ ข้างนอกบ้านจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่นี่ในบ้านเป็นแบบนี้นะ โอเค ใบต่อมานะ โอ้ เป็นไพ่สี่ดาบค่ะ นะคะ ไพ่สี่ดาบนะคะ ไพ่สี่ดาบหมายถึงอะไรนะคะ ชาวสิงห์เนี่ยนะ คุณไม่ชอบให้ใครมากดดัน อืม ไม่ชอบถูกกดดัน ไม่ชอบให้ใครออกคำสั่ง ไม่ชอบให้ใครมาขีดเส้น เดินไปทางนั้นสิ ทำอย่างนี้สิ อะไรอย่างนี้ คุณไม่ชอบกดดันใช่ไหม แล้วคุณก็ไม่ชอบถูกใครกดดัน เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ชอบกดดันคู่ ในด้านความสัมพันธ์กับความรักเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าให้เกียรติคู่มากๆนะคะ แบบมี space อะ มี privacy นะคะ ให้แก่กันเยอะมากเลยนะ อืม แล้วถ้าสี่ดาบขึ้นมานะ สมมุติว่ามีการทะเลาะกันแล้ว มีระหองระแหงเกิดขึ้นน่ะ คุณจะพยายามทำความสัมพันธ์นั้นน่ะ ให้มันดีขึ้น เช่นแบบไป take a break กันไหม ไปเที่ยวด้วยกันไหม กระชับความสัมพันธ์กันหน่อย มีอะไรพูดจากันแบบนี้เลยนะคะ ไฟ ไพ่ ไฟ ไพ่สี่ดาบเนี่ยหมายถึง พักผ่อนนะคะ สบายสบายใจร่มร่ม <laughs> ใจร่มร่มกันบ้าง อะไรประมาณนี้เลยนี่นะ โอเค ไพ่ใบต่อมา อะไรจะออกมา อู้ อู้เป็นไพ่ Five of Cups นะคะ ห้าถ้วย ห้าถ้วยเนี่ย อลิสขอตีความหมายว่าอย่างนี้นะ มันมีความหมายเยอะมากเลยนะคะ ล้านความหมาย แต่อลิสขอตีความหมายว่า มันเป็นการที่ไม่อยู่ติดกับคนรักอะ แบบเกี่ยวกันไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน่ะ เออ เพราะบางราศีอะ อยากอยู่ติดแจ้เลยนะกับคนรัก คนรักไปไหน จะไปว่ายน้ำเหรอ อ่ะฉันไปด้วย เออ จะไปช้อปปิ้งเหรอ อ่ะฉันก็ไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือบางราศีชอบนะ อันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ แต่พอไพ่ Five of Cups เนี่ย มันขึ้นมากับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย อลิสขอตีความหมายว่าเหมือนกับว่าคุณก็ให้อิสระในการใช้ชีวิตนะคะ กับคู่ของคุณและตัวคุณเองด้วยนะ อืม เหมือนเคารพอะ respect ซึ่งกันและกัน อะ คุณอยากทำนู่น อะ ฉันอยากทำนี่ โอเค เราไปทำกัน แต่ว่าความรักยังมีกันอยู่ ไม่ได้ตัวติดกันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำอะไรกันไม่ได้เลย ต้องเกี่ยวกันไว้ตลอด อะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่นะ เออ นะคะ โอเค เรามาเปิดไพ่ใบต่อไปนะ เป็นไพ่หกดาบค่ะ ไพ่หกดาบนะคะ ไพ่หกดาบหมายถึงอะไร ไพ่หกดาบหมายถึงว่า ปล่อยให้สถานการณ์มันคลี่คลายนะคะ โดยใช้เวลาเนี่ย เออ แบบ เวลาเป็นตัวคลี่คลายปัญหาน่ะ ปัญญามาปัญหาจบนะคะ เหมือนคลื่นกระทบฝั่ง อ่า อลิสอ่านตามไพ่นะ ไม่รู้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะ เป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่า เออ จะบอกว่าแม่นไม่แม่นเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ลัคนาราศีอย่างเดียวนะคะ คุณก็ต้องรู้ลัคนาที่แน่นอนด้วย ก็คือเวลาเกิดที่แน่นอน เพราะผิดไปแค่ห้านาทีเนี่ย มันก็เปลี่ยนลัคนาแล้วไง แล้วก็ วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย มีผลหมดนะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะ แต่อลิสอ่านตามไพ่ก็คือหก ดาบเนี่ย มันหมายถึงว่าเวลาที่ชาวสิงห์เนี่ยนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับ คู่ตัวเองเนี่ย คือคุณจะไม่ปะทะเดี๋ยวนั้นน่ะ อืม คุณจะนิ่งๆไว้ก่อน แล้วก็รอให้อารมณ์ดีทั้งคู่ คุณอาจจะรู้ตัวเองได้ด้วยว่า ตัวเองอ่ะ เป็นธาตุไฟ ถ้าสมมติคุณร้อนมาเนี่ย โอ้โห มันจะเป็นแบบ ไฟบรรลัยกันเดี๋ยวนั้นนะคะ มอดไหม้นะ นิ่งๆก่อน แล้วก็ พออารมณ์ดีทั้งคู่ ค่อยมาพูดคุยกัน อืม ค่อยมาปรับความเข้าใจกันแบบนี้เลยนะคะ บางครั้งอ่ะ คุณน่ะลืมไปแล้วด้วย เอาจริงๆนะ สิงเห็นอย่างนี้นะ โกรธง่ายแต่หายเร็ว โกรธง่ายแต่หายเร็ว ลืมไปแล้วด้วย แต่คู่ของคุณอาจจะแบบว่า ไอ้เรื่องเมื่อวานน่ะ ตกลงเอาไง คุณก็จะแบบ เหมือนปล่อยผ่านอ่ะ แบบอะไรหรอ จำไม่ได้แล้ว พูดเรื่องอะไร <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ เพราะไพ่หกดาบมันขึ้นมานะ แต่สิงบางคนก็แบบ ไม่จริงค่ะ หนูต้อง หนูต้องฟาดฟันเดี๋ยวนั้นเลย อะไรอย่างนี้นะ เออ ก็ต้องดูด้วยว่าคุณมี เป็นสิงห์ เป็นสิงห์จริงๆ หรือว่ามีดาวอื่นๆมาร่วมอยู่ด้วยนะคะ อ่า มันก็จะละเอียดไปกว่านั้นนะ ถ้าดูนะคะ โอเค เปิดไพ่ต่อนะ เจ็ดถ้วย Seven of Cups ค่ะ Seven of Cups หมายถึงอะไร อู้ สิงห์คุณมีเสน่ห์แหละ คุณมีบุคลิกอะไรบางอย่าง ซึ่งแบบ เหมือนน่ามองอ่ะ อืม เป็นดาวเด่นน่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบ โอ้ หน้าสวยหน้าหล่อแบบดาราอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แต่เคยเห็นบุคลิกคนน่ามองไหมอ่ะ แบบ เดินไปไหนแล้วแบบ อุ๊ย คนนี้บุคลิกดีจังเลย หัวจดเท้า มีความเป็นผู้นำ มีความมาดมั่น ไม่ได้เคอะเขินอะไรเลยนะคะ ต่อกันเนี่ย ไพ่ The Emperor มันบอกมาเลยนะ แบบ ไม่ได้เคอะเขินอะไรต่อการเข้าสังคมอะไรใหม่ๆ อยู่หน้าผู้คน อะไรแบบเนี้ย ไม่ได้มีอาการประหม่า หรือคุณอาจจะมีลึกๆก็ได้นะ แต่บุคลิกที่คุณแสดงออกมา คุณจะไม่ให้ใครอะรับรู้ถึงอารมณ์ของคุณข้างในเด็ดขาดเลยนะคะ ว่าเป็นว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่แบบเนี้ย เออ นะคะ อ่า Seven of Cups หมายถึงว่าคนมีเสน่ห์นะคะ มีคนมาเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ให้เลือกเนี่ยเยอะนะ แต่คุณจะเป็นคนเลือกยากไง ถึงได้บอกไง คนที่คุณจะเปิดใจด้วยจริงๆนะ โอ้โห คนคนนั้นต้องพิเศษมากๆเลยนะคะ นะ นี่แบบนี้ Seven of Cups หรือถ้าจะพูดอีกในนึงนะคะ เป็นมนุษย์ร้อยโปรเจกต์น่ะ ชอบคิดนู่นคิดนี่นะคะ แบบในหัวปิ้งออกมาแล้วไอเดีย อุ้ยฉันทำนู่นดีกว่า ฉันทำนี่ดีกว่านะ แต่ว่าถามว่าลงมือทำจริงๆไหม คุณจะแจกจ่ายงาน คุณจะบอก คุณจะไปบอกคนอื่น แบบจัดแจงอะเธอทำอย่างงู้นไหม อย่างนี้ไหม ฉันได้ไอเดียปิ๊งนี้ขึ้นมา อะไรแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ Seven of Cups นะ เออ จะบอกว่า ขอโทษนะ อลิส ไพ่หนึ่งใบเนี่ย มันเยอะความหมายเยอะมากเลยนะคะ นะ ผ้า ผ้าไพ่ Seven of Cups มาเจ็ดถ้วยนะ มีไฟรักปะทุในที่แบบรุนแรงแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ แบบว่าถ้ารักใครแล้วแบบ โอ้โห ยอมกาย พลีกายถวายชีพ พิศวาสขาดดิ้นเลยนะ แบบนี้ได้นะคะ แบบนี้นะ อืม โอเค เปิดต่อนะคะ อะไรนี้ อะไรนี้ โอ้ The Chariot ขึ้นมา น้องหมีน่ารักจังเลย มีน้องไก่ด้วยเห็นไหม น่ารัก คน Chariot เป็นคนแบบไหน อืม จริงๆ อลิสว่า Chariot เนี่ย จะบอกคล้ายคุณก็เป็นได้นะ Chariot เป็นตัวแทนของชาวกรกฎนะคะ แต่ว่าอลิสก็มองว่ามันก็มีความเป็นสิงห์อยู่ในนั้นด้วย Chariot เป็นคนที่แน่วแน่ แน่วแน่นะคะ มุ่งมั่นมากๆเลย ขยันทุ่มเทสุดๆนะคะ ถ้าคิดจะลงมือทำอะไรแล้ว โอ้โห ทำสุดทางเลยอะ เออ เรารู้ด้วยว่าถ้าทำแล้ว ฉันต้องสำเร็จ ฉันต้องชนะ เพราะถ้าสมมุติว่าไม่เป็นอย่างนั้น สิงห์จะไม่กระโดดลงสนามนี้ตั้งแต่แรก อืม เวลามีการแข่งขันทำอะไรนะคะ โปรเจกต์อะไรต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องความรักเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าเรื่องนี้มันยากนะ สิงหูผึ่งทันที ยากเหรอ ฉันอยากทำ เออ แบบนี้เลย ชอบเรื่องท้าทาย แบบนี้เลยค่ะ นะ Chariot ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะ คุณจะมีเส้นอะไรของคุณน่ะ เออ แล้วแบบ อย่ามาล้ำเส้นฉัน จะไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้นนี้ของคุณ อืม ถามว่าคนรักล้ำเส้นได้ไหม ก็จะไม่ชอบนะ เอาจริงๆ ไม่ ไม่ค่อยชอบมา เอาอย่างนี้ละกัน ให้เรียกว่าไม่ได้ค่อยชอบ ถ้า Chariot ขึ้นมา คนที่ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อืม เพราะว่าอลิสเห็นว่าพอไพ่ห้าถ้วยมันขึ้นมาเนี่ย มันยังมีช่องว่างระหว่างกันอยู่ เออ ไม่ต้องรู้กันทุกเรื่องก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะ อืม Chariot นะคะ เออ Chariot ขึ้นมานะ ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใครนะคะ ชอบทำอะไรด้วยตนเองเสมอๆ รู้สึกว่าทำแล้วมันภาคภูมิใจกว่าเวลาที่สำเร็จน่ะ อืม ไม่ชอบที่จะยืมจมูกใครหายใจนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ไพ่ใบต่อมา อู้ Two of Cups ค่ะ ไพ่สองรัก ไม่ใช่ไพ่สองถ้วยนะคะ Two of Cups Two of Cups เป็นคนแบบไหนนะคะ รักเรามันเท่ากัน นี่นะ สิงห์นะคะ เวลาคุณมีความรักจริงๆนะ คุณมีร้อยอ่ะ คุณทุ่มให้เกินร้อยแน่ๆเลย คุณทุ่มให้เกิน แต่คุณคาดหวังนะว่าคนที่คุณทุ่มให้อ่ะ เขาต้องให้กลับมาเท่าๆกัน อืม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทุ่มร้อยปุ๊บ แล้วคุณได้กลับมาแค่แบบเขาก็รักฉันนะ แต่เขารักฉันแค่ยี่สิบสามสิบอย่างเงี้ย โอ้ สิงห์รู้สึกไม่ชอบใจนะคะ กับความรักแบบนี้ กับความสัมพันธ์แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะความรักนะ สมมุติว่ามีงานวันเกิดนะคะ ของคนรัก หรือกับเพื่อนสนิทอะไรก็แล้วแต่เนี่ย โห สิงห์อาจจะชอบให้คนอื่นประทับใจนะ เออ ชอบสร้างความประทับใจให้คนอื่น คุณจะพยายามเฟ้นหาของขวัญเลยนะคะ ที่ดีที่สุดนะคะ สำหรับคนคนนั้นเลยนะ พอให้ไปแล้วอ่ะ อ่า Two of Cups ถ้าขึ้นมานะ แล้วยิ่งเป็นชาวสิงห์นะ เวลาที่เป็นงานวันเกิดตัวเองอ่ะ วันเกิดของตัวเองอ่ะ คุณจะคาดหวังแล้วว่า เอ้ย คน คนเนี้ยฉันเคยให้ของขวัญเขาไป ฉันตั้งใจมากๆเลยนะ คุณคาดหวังว่าอย่างน้อยเขาจะทำให้ฉันประทับใจบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงนะ เออ แต่มันต้องเป็นพิเศษอะสำหรับชาวสิงห์ อืม แบบนี้เลยนะคะ Two of Cups นะ อุ๊ย มีไพ่ เป็นไพ่แต่งงานก็ได้นะ บอกอย่างนี้นะคะ ขึ้นมาสองใบเลยนี่ Ten of Cups นะคะ กับ Two of Cups ขึ้นมา ไพ่ ไพ่ใบต่อมานะคะ ไพ่ใบนี้ ไพ่อะไรนี่ โอ้ย หนึ่งดาบค่ะ หนึ่งดาบ เด่นๆ ความหมายนะคะ อิสระ อืม เป็นคนที่รักอิสระนะคะนี่ เป็นอยู่บนอวกาศนะคะ อิสระเสรีไร้แรงโน้มถ่วง เออ ไม่ชอบให้ใครมาถ่วงนะ เอาว่าง่ายๆนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับบงการ อย่างนี้นะ เป็นคนที่อดทนด้วยนะ ถ้าหนึ่งดาบขึ้นมานะคะ ไม่ชอบพึ่งพาใครนะ ทำอะไรด้วยสองมือสองเท้าตัวเอง นี่นะคะ หนึ่งดาบขึ้นมา ขอเปิด อลิส ขอเปิดอีกสามใบนะคะ ใช้ไพ่สำรับเดียวกันนะคะ โอเค ไพ่ใบต่อมา อะไรนี่ เป็นไพ่แปดเหรียญ นี่ไพ่แปดเหรียญค่ะ ไพ่แปดเหรียญหมายถึงอะไร หมายถึงว่าขยันทุ่มเทนะคะ สร้างเงินสร้างทอง เออ สร้างฐานะที่ดีน่ะ แล้วเป็นไพ่ถ้าบอกแปดเหรียญขึ้นมาเนี่ย ความหมายคือ ต้องทำด้วยตัวเองถึงได้เงิน อืม จะไม่พึ่งคนอื่นน่ะ นะ เพื่อให้ได้เงินมานะคะ แบบนี้นะ สิงห์รักความถูกต้องนะคะ ถูกเป็นถูก ผิดเป็นผิดนะ อะไรไม่ถูก ไม่ถูกต้องเนี่ย สิงห์จะแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบใจ จะไม่เอาเลยนะ นี่แบบนี้ โอเค ใบต่อมา อะไร โอ้ สองไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าหมายถึงอะไร หมายถึงว่าคนที่คิดวางแผนในอนาคต นี่มองการไกลนะว่าง่ายๆนะคะ สิงห์จะไม่ค่อยมองอะไรแบบวันนี้พรุ่งนี้ หรือแค่หนึ่งปีสองปีนะ คุณมีแผนในอนาคตเนี่ย ชัดเจนมากๆเลยนะคะ มีเป้าหมายอ่ะ แล้วก็เป้าหมายนั้นนะมีไว้พุ่งชนด้วย <laughs> นะ ไพ่ชาริออตมาเนี่ย เมื่อกี้บ่งบอกได้เลย มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ควบม้าศึกออกไปเลย นี่ แต่อันนี้เป็นรถนะคะ ควบม้าศึกออกไปเลยค่ะ นี่นะ เป็นคนที่เออ ถ้าสองไม้เท้าขึ้นมานะคะ ไม่ชอบทำอะไรซ้ำซากจำเจด้วยนะ ชอบไปในที่ที่ใหม่ๆ ที่ที่ไม่เคยไป เพราะว่ามันไม่มีความกลัวอะไรนะ ในทางด้านจิตใจ สองไม้เท้านะ แล้วก็มาลิงก์ตรง The Chariot นะคะ The Chariot เป็นคนแบบไหน เป็นคนที่ fearless นะ อืม ทำอะไรแล้วไม่ค่อยกลัวนะคะ ไม่ค่อยกลัวนะ โอเค ใบสุดท้ายนะคะของสำรับนี้นะ อะไรนี่ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเป็นแบบไหนนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญคือ คุณจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ คุณเห็นผลสำเร็จมันแล้วอะเออ คาดหวังผลสำเร็จในอนาคตแล้ว นี่ จะไม่เคยทำอะไรแล้ว ไม่รู้ปลายทาง ไม่รู้ปลายอุโมงค์อะว่ามันจะไปถึงไหน อย่างเงี้ย เหมือนคุณมีเป้าหมายไว้แล้ว แล้วคุณก็ manage มันนะคะ จัดสรรงานทุกอย่าง แล้วแบบฉันเห็นมาแล้วว่ามันสำเร็จแน่ๆ เพราะถ้ามันไม่สำเร็จ คุณจะไม่เริ่มทำตั้งแต่ต้น นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะ ถ้าเป็นความหมายอื่นๆนะคะ เช่น เป็นคนดวงดีก็ได้นะคะ ทำอะไรประสบความสำเร็จยิ่งเฉพาะการเงินนะ นะ เป็นคนมีลาภค่อนข้างบ่อย เออ อย่างนี้ละกัน เหมือนถ้าลาภที่นี้หมายถึงนะคะ แบบไม่เคยซื้อลอตเตอรี่แล้วอยู่ดีๆซื้อแล้วถูก อะไรแบบเนี้ย เออ แต่สิงห์บอกซื้อทุกมื้อ ซื้อทุกงวดไม่เคยถูกเลยค่ะ โอ้ ลอตเตอรี่ยากนะคะ นี่ โอเค อลิสจะมาเปิดอีกหนึ่งสำรับนะคะ สามใบนะคะ เป็นไพ่ True Love นะคะ ว่าถ้าสิงห์มีความรักนะคะ สิงห์จะมีความรักในแนวไหนนะ โอเค เปิดกันเลยนะคะ ไพ่นี้นะคะ Oracle โอเคค่ะ ไพ่ใบ เอ๊ะ ไพ่ใบแรกออกมา อู้ commitment commitment ค่ะ อ่า commitment หมายถึงว่าการพูดคุยนะคะ การตกลงกันนะ มีการตกลงที่แน่นอนแน่ชัด เหมือนอย่างที่อลิสบอกตั้งแต่ไพ่สิบถ้วยมันขึ้นมาเลยเนี่ย คุณเปิดรับใครเข้ามาเนี่ย คุณไม่ได้คิดว่าแบบจะเอาคนเนี่ยเป็นตัวเผื่อเลือกในชีวิตอะ พอเปิดมาแล้วคุณก็มั่นใจในระดับ เปิดใจแล้วอะ คุณต้องมั่นใจในระดับหนึ่งว่า คนคนนี้แบบจะเป็นคู่ในอนาคตของคุณได้นะ เออ คู่ที่เชิดชูกันนะ คุณ เพราะว่ามันมีการตก มันมีการพูดคุยกันเยอะไง คอมมิตเมนต์แบบ deep talk ก็ได้นะคะ เออ พูดในเชิงลึกเลยว่า คุณเห็นอนาคตร่วมกันไหม คุณเห็นแบบไหนนะคะ แล้วต้องการอยู่ที่ไหนนะคะ มีลูก อ่ะ ถ้าฉันทำงานแล้วเธอจะทำอะไรนะคะ ลาออก คือมันเป็น deep talk ในเรื่องความสัมพันธ์น่ะ เออ เพราะว่าเวลาสิงห์พบคบใครเนี่ย ไม่ได้คบไปเรื่อยๆน่ะ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆนะคะ เนี่ย เหมือนเห็นหงน้องหงน้องห่านนะคะ หันหน้าแบบปิ้งอย่างเงี้ยเข้าหากันนะคะ เป็นการพูดคุยนะ แล้วก็เลขสี่นะคะ เพื่อนๆเห็นเลขสี่ไหม อันนี้นะคะ เป็นเลขประจำดาวพุธนะคะ ดาวพุธเอ่อเด่นเรื่องการสื่อสารนะคะ ใช้ปากพูด สื่อสารเจรจา อะไรแบบนี้ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด อะไรแบบนี้เลยค่ะ อืม ดาวพุธนะคะ ไพ่ใบต่อมา อืม โอ้ สร้างสรรค์อนาคต นี่ที่ดีไปพร้อมๆกันเห็นไหม เห็นไหมคะ เปิดประตูสู่อนาคตที่สดใส คุณมองเห็นตรงนั้นน่ะ นะคะ คุณเวลาคุณมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอะ คุณจะไม่ได้มองใกล้ๆ คุณจะเซตอนาคตไว้เลยว่า โอ้ ต้องทำแบบนี้ ปั๊บ แบบคุณชอบจัดแจงไง ชาวสิงห์นะคะ คุณชอบจัดแจงนี่ ต่อให้จะทำ ทำงานหนักตรงเนี้ย ไม่ ไม่ยั่น <laughs> ไม่ยั่นนะคะ เห็นเลขเจ็ดไหมคะ เป็นเลขตัวแทนของดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ตัวแทนของความอดทนนะคะ บากบั่นต่อสู้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรเลย แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ สู้เพื่ออนาคตนะคะ ใบนี้นะ สร้างสรรค์อนาคตที่ดีไปด้วยกัน นี่ นี่ ไพ่ใบสุดท้ายของสำรับนี้นะคะ นี่อะไร อู้ เป็นคู่รักที่เจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ spiritual นะคะ อืม ชาวสิงห์ไม่น่าจะชอบคนที่ แบบมีนิสัยเด็กๆอะ แบบว่าจะบอกว่าอะไรล่ะ แล้วก็ไม่ชอบคนที่ไม่ขยันไม่ต่อสู้แบบเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ แบบว่างี่เง่า เออ จะพูดประโยคนี้ก็ได้นะคะ เพราะเป็น เพราะว่ามันขึ้น spiritual มาใช่ไหม เป็นการเจริญทำ ทางจิตวิญญาณน่ะ เป็นคู่รักที่ เข้าอกเข้าใจถึงจิตวิญญาณซึ่งกันและกันนะคะ เป็นคู่รักที่ที่โตกันแล้วทั้งคู่อ่ะ ไม่ใช่ความรักเด็กๆ สามวันดีสี่วันทะเลาะ อะไรประมาณเนี้ย อืม ขึ้นมาใบนี้นะ โอเค อลิสขอเปิดไพ่สำรับสุดท้ายนะคะ สามใบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะคะ เป็นโรแมนติกนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าสิงห์ มีความรักนะคะในความสัมพันธ์ โอเค โอ้ Open your heart ค่ะ นี่ไง รู้ไหมถ้าใครนะ เปิดหัวใจชาวสิงห์ได้นะ โอ้โห คนต้องพิเศษอะ คุณต้องมีความพิเศษอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้เสือสิงห์สาวสิงห์ทั้งหลายนะคะ ผู้มีหัวใจอันแข็งแกร่งสุดๆนะคะ เปิดมาได้ ต้องอาจจะจะบอกว่าไม่เหมือนชาวสิงห์เลย ก็ต้องต่างกันเลย อืม อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะ ว่าชาวสิงห์จะชอบแบบไหนนะคะ แต่ใครเปิดหัวใจประตูคุณได้นะ โอ้คุณจะรักแบบ รักแบบ พิศวาสอะ พิศวาสแบบลุ่มหลงแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ two two of cups แบบนี้นะ อืม โอเค ไพ่ใบต่อมานะ อะไรนี่ โอ้ ดึงดูด แต่คุณมีเสน่ห์นะ ชาวสิงห์ อย่างที่บอกเลยค่ะ มีเสน่ห์มากเลยนะคะ จะด้วยคำพูด รูปร่างหน้าตา หรือความคิดหรือทัศนคติ ยิ่งเฉพาะ ความเป็นผู้นำน่ะ อันเนี้ย พอไพ่อลิสจะยึดถือใบแรก พอเปิดขึ้นมาปึ้ง มันคือคำตอบแรกน่ะ บุคลิกความเป็นผู้นำชัดเจนนะคะ ภาวะผู้นำสูง มีความ active อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์ดึงดูด เพศตรงข้ามอะบางอย่าง ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้นำชีวิตเราได้ คนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตเรา แล้วมันเจริญเติบโตไปด้วยกันเนี่ย เจริญเติบโตทางนี้ค่ะ จิตวิญญาณนะคะ spiritual ไปด้วยกัน แบบนี้ อืม โอเค ไปสุดท้ายนะคะ ของสำหรับนี้ อู้เป็นไพ่ lasting love รักครั้งสุดท้ายนะคะ รักครั้งสุดท้ายของชาวสิงห์ คือรักที่แท้จริงนะคะ คือคู่ ต้องเป็นคู่ คู่ คู่แท้ๆ เออ เป็นเนื้อคู่กันน่ะนะคะ ถึงจะเป็นรักครั้งสุดท้ายได้นี่นะคะ โอ้ สวยมากเลยนะคะ โรแมนติกมาก โอเคค่ะ ยังไงขอให้ชาวสิงห์ทุกท่านนะคะ พบเจอแต่รักแท้รักที่ดีนะคะ รักที่ให้เกียรติกัน วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะ กดไลค์นะคะ Subscribe ค่ะ ขอบคุณค่ะ